ค่ะปูก็เพิ่งออกมาจากร้านเซโฟร่านะคะ ก็เดี๋ยวไปเปิดกันดูนะคะว่าในถุงปูจะได้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วปูก็แวะถ่ายวิวบางส่วนนะคะ ที่เขามีการเอาร่มนะคะ มาประดับตกแต่งนะคะ ช่วงฤดูซัมเมอร์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมาเปิดถุงเซโฟร่านะคะ ว่าปูได้อะไรมาบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องขอเล่าก่อนนะคะว่าเวลาเข้าไปซื้อในร้านนะคะ หรือว่าในซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะตอนนี้นะคะ ทุกห้างทุกแผนกนะคะ เขาจะกั้นนะคะ ระหว่างตัวแคชเชียร์กับตัวลูกค้านะคะ ปูเชื่อว่าหลายๆประเทศนะคะ ก็เป็นเหมือนกันนะคะ คือจะมีแผ่นอะคริลิกใสนะคะ กั้นนะคะ ระหว่างแคชเชียร์แล้วก็กั้นระหว่างลูกค้านะคะ เพื่อไม่ให้มีการใกล้ชิดกันนะคะ เพื่อมีการให้เว้นระยะห่าง แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปในตัวร้านเนี่ยพอประตูเปิดเข้าไปใช่ไหมคะ จะมีเจลล้างมือนะคะ ตั้งไว้นะคะสำหรับให้ลูกค้านะคะ ล้างมือก่อนที่จะเข้ามาในตัวร้านนั่นเองนะคะ เพราะว่าจะมีนะคะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ คอยจะต้องบอกนะคะสำหรับคนที่ลืมที่จะใช้เจลล้างมือนะคะ เขาก็จะมาบอกว่าต้องล้างมือก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเดินเข้ามาในร้านนั่นเองนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะทุกร้านนะคะ ทุกแผนกเลยนะคะ แล้วก็ต้องมีหน้ากากอนามัยกันทุกคนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในตัวร้านนั่นเองนะคะ เพราะว่าปูไม่ใช่แค่เข้าในเซโฟร่านะคะ ปูหลังจากที่เข้าไปซื้อของในเซโฟร่าเสร็จเนี่ยปูก็เดินเข้ามาร้านชานะคะ เพื่อที่จะมาซื้อชานั่นเองนะคะ ก็เป็นเหมือนกันค่ะ เป็นระบบเดียวกันหมดเลยนะคะ มีเจลแอลกอฮอล์ตั้งไว้อยู่หน้าประตูทางเข้านะคะ แล้วก็ทุกคนต้องล้างมือก่อนนั่นเองละค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไปซื้อของนะคะ ก็ต้องมีใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ในร้านนะคะ เวลาเราเข้าไปนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นการที่ป้องกันตัวเราเองนะคะ แล้วก็เป็นการเว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็ต้องล้างมือทุกครั้งนั่นเองนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ ทุกคนว่าปูได้อะไรจากเซโฟร่ามาบ้าง เพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรเยอะนะคะ ซื้อเท่าที่จำเป็นที่ มีความจำเป็นต้องใช้นั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้ซื้ออะไรที่จะมีความสิ้นเปลืองหรือว่าเกินงบประมาณไปนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ ก็ แค่นี้นะคะ 3 อย่างนี้นะคะ ก็หมดไป 24 ยูโรเศษๆแล้วค่ะ ก็ตกประมาณ 800-900 บาทแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นของที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะคะ ก็เลยมีความจำเป็นต้องซื้อมานั่นเองนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นะคะ อย่างแรกนะคะเป็นรองพื้นนะคะรองพื้นของเซโฟร่านะคะที่ปูใช้ประจำนั่นเองนะคะแล้วก็ จะบอกว่าก่อนหน้านี้เคยใช้รองพื้นของ NYX นะคะ แล้วพอมีความรู้สึกว่า พอมาใช้ตัวนี้นะคะของเซโฟร่าเนี่ยมีความเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะเกลี่ยง่ายกับผิวหน้ามากๆมากกว่าเจ้ารองพื้นของ NYX นะคะเพราะว่าพอเราได้ใช้นะคะมีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นนะคะระหว่างการเกลี่ยนะคะ NYX นะคะเขาเกลี่ยค่อนข้างยากนะคะเขาจะไม่ค่อยกลมกลืนไปกับผิวหน้าเราเหมือนกับตัวของเซโฟร่ารองพื้นตัวนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคา16ยูโรเศษๆนะคะ16ยูโรเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูบิลกันนะคะ16ยูโร99เซนต์นะคะก็ตกประมาณ17ยูโรนะคะก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะราคาไม่สูงจนเกินไปนั่นเองแล้วก็ ใช้ดีนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีเลยนะคะสำหรับของเซโฟร่านะคะ มาตัวถัดไปนะคะก็จะเป็น ที่ปูเคยทำรีวิวไปแล้วนะคะที่ปูเคยทำรีวิวไปแล้วก็เป็นตัวมาสก์ผมนั่นเองนะคะที่ปูเคยทำเป็นมาสก์ที่เป็นไม่ใช่สำหรับที่ว่าเราจะต้องไปมาสก์ตอนกลางคืนนั่นเองนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้ทฤษฎีเป๊ะๆนะคะเราก็ประยุกต์เอานั่นเองนะคะเพราะว่าเราก็ใช้เป็นมาสก์ผมระหว่างวันนั่นเองนะคะปูก็จะใช้มาสก์ผมระหว่างวันช่วงวันหยุดนะคะแล้วก็มาสก์ผมสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ45นาทีนะคะเพื่อให้ผมมีความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ไปสระนะคะเพราะว่าถ้ามาสก์กลางคืนเนี่ยมันไม่ work นะคะทุกคนอันนี้ก็อยู่ที่ราคา3ยูโร99เซนต์นะคะ3ยูโร99เซนต์นะคะก็อันนี้เป็นกลิ่นอะโลเวล่าเป็นกลิ่นว่านหางจระเข้นะคะที่ปูทำรีวิวไปคราวก่อนนู้นเป็นกลิ่นของอาไซเบอรี่นะคะเป็นกลิ่นผลไม้อันนี้ก็เป็นกลิ่นของว่านหางจระเข้ เนี่ยค่ะ มาอันถัดมานะคะอันสุดท้ายที่ปูยังไม่เคยได้ลองใช้นะคะก็พอดีเห็นนะคะว่ามีความน่าลองดีนะคะก็เลยซื้อมานะคะเป็นมาร์คสำหรับมาร์คเท้านั่นเองนะคะทุกคนเป็นมาร์คสำหรับมาร์คเท้านะคะเพราะว่าเนี่ยเขามีวิธีการบอกนะคะว่า ให้มาร์คตามนี้นะคะแล้วก็ใช้เวลา20นาทีนะคะแล้วก็ค่อยถอดถุงเท้าออกตามภาพปูก็ไม่รู้นะคะว่าข้างในซองเขาเป็นยังไงนะคะก็เป็นครั้งแรกที่จะลองใช้แล้วก็ถ้าได้ผลดียังไงเนี่ยก็จะมาบอกกันนะคะว่าดีหรือไม่ดีนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะแล้วก็เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะทุกคนตัวมาสเท้าตัวนี้เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่3ยูโร99เซนต์นั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ชุดเนี่ยชุดที่เขาเป็นเซตๆอย่างเงี้ยเป็นพวกมาสก์หน้ามาสก์ผมมาสก์มือมาสก์เท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะอยู่ที่ราคาที่3ยูโร99เซนต์แต่ถ้าเขาอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยเขาจะอยู่ที่ราคา1ยูโร99เซนต์นั่นเองนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวปูก็จะได้ลองมาสก์เท้าตัวนี้ดูนะคะว่าผลที่ออกมาเป็นยังไงนะคะเผื่อดียังไงจะได้มาบอกต่อนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละค่ะมีแค่3อย่างแค่นี้เองค่ะ ก็ปาเข้าไป24ยูโร97เซนต์แล้วนะคะ นั่นแหละก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ